สวัสดีครับ ผมโอ๊ก NJ EV BIKE นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับจักรยานไฟฟ้า Honda ยู บี นะครับ รุ่นนี้คือเป็น New ยู บี ก็คือเขาจะเลือกชื่อว่า ยู บี ตัว Reborn นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เราจะรีวิว ยู บี ตัวเก่าไปแล้วเนาะแล้วก็จะเป็นเอ่อ แซด เอ็กซ์ แต่รุ่นนี้ก็คือ ยู บี reborn ก็คือเป็นรุ่นล่าสุดของ ยู บี เลยก็คือว่าเอาง่ายๆคือตัวนี้น่าจะเป็น Gen Gen สาม หรือ Gen สี่ นี่แหละครับ ก็คือที่จะออกมาเป็นตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้หน้าตาเขาจะไม่เหมือนตัวอื่นเลย คือเปลี่ยนโฉมไปเลยใช้คำว่าเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัว body นะครับ body เนี่ยจะออกไปทางโค้งมนและไม่ได้เหลี่ยมเหมือนเจ้าตัวแรกเนาะแล้วก็ตัวด้านหลังก็จะมีตัวจับเบาะมาให้นะครับแล้วก็สามารถเสริมเบาะได้นะครับตัวนี้ใครอยากได้เบาะได้อะไรก็เสริมได้แล้วว่าใครไม่อยากได้เบาะก็จะมีมือจับมาให้เลยของเดิมเขาจับตรงนี้แต่ว่าตรงนี้จับด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็คือให้มาเป็น เอ็น เอฟ ซี การ์ดนะครับนี่ครับก็จะมาให้การ์ดแบบนี้สองใบนะครับเป็น เอ็น เอฟ ซี การ์ดเวลาใช้งานหรือเวลาเปิดนะครับก็เอาการ์ดนะครับแตะที่ตัวนี้แตะที่สัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี นี่ครับเขาจะติดมาอัตโนมัตินะครับหน้าจอจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้หน้าจอเขาจะแบบเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวไฟอะไรมีครบเลยทีนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าตัวนี้นะครับมอเตอร์นะให้มาเป็น สี่ร้อย วัตต์นะครับแต่ว่า inside เกิน สี่ร้อย ที่ผมเคยบอกไปครับว่าเวลาเราเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรเนี่ยมอเตอร์เดิมยังรับได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็รุ่นเดิมจะใช้เป็นรีโมทครับรุ่นนี้เป็น เอ็น เอฟ ซี เนาะรุ่นนี้จะเป็น เอ็น เอฟ ซี นะครับให้มาสองใบอีกจุดหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับก็คือรุ่นท็อปของเขาเนี่ยจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์ส่วนรุ่น low เนี่ยแบตเตอรี่จะน้อยลงไปนะครับส่วนที่เราจะมีแต่รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะซื้อทั้งทีซื้อดีๆไปเลยครับเสียเงินรอบเดียวเอาให้จบเลยแล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างให้มาครบนะครับทีนี้เรามาดูไฟหน้านี่นะครับเนี่ยครับไฟหรี่ปิดแล้วก็เป็นไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ มีระบบไฟเป็น auto light ด้วยนะครับ auto light ก็คือว่าเหมือนรถยนต์เลย เวลาแสงหมดเขาจะเปิดอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปกังวลว่าเอ้ยเราจะเปิดหรือเราจะปิดนะครับ ตัวนี้ก็มี auto light โหมดการขับขี่มี สอง โหมดนะครับ รุ่นใหม่จะมี สอง โหมดเลยก็คือโหมด drive ปกติครับกับโหมดสปอร์ตนะครับ สปอร์ตก็จะดูปูดปาร์ตคล่องแคล่วว่องไวนะครับ แต่รุ่นนี้จุดที่แตกต่างเลย ตัวนี้นะครับจะเป็น cruise control นี่เรารู้จักกันอยู่แล้วทุกรุ่นมีนะครับ แต่จะเพิ่มตัวนี้เข้ามา ตัว A คืออะไร ตัว A คือเป็น auto นะครับ auto ก็คือว่าเป็น auto drive ก็คือเวลาเราจะขึ้นเนินนะ แต่เราขับขึ้นเนินไม่ได้ คือที่จีนเนี่ยหรือหรือประเทศต่างๆ หรือบ้านเราก็มีนะ บ้านเราตามชลบุรีหรือตามสมุทรสาครมีนะครับ เป็นสะพานกับรถของสำหรับมอไซค์ ฉะนั้นถ้าเกิดเราขับขึ้นไปเนี่ยเราก็ขับได้ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เก่งยังขับไม่ได้นะครับ ก็เราก็กด auto นี่ครับ ตัวนี้สัญลักษณ์นี้ก็คือว่าเมื่อตัวนี้ขึ้นนะครับรถจะวิ่งได้แค่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คือเอาไว้สำหรับเราจูง เราจูงแต่เราไม่ต้องจูงรถเราบิดรถแต่รถจะวิ่งแค่ สาม กิโลแล้วคือเราง่ายๆครับเราใช้จูงขึ้นเนินไป ตัวนี้ครับเป็นโหมด auto ที่รุ่นใหม่ๆจะมีมาให้นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น ยู คิว อี หรือ ยู บี ตัวใหม่จะมีให้เลย ส่วนไฟหน้านะครับก็จะมีครบเลยนี่ครับไฟหน้าไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับให้ครบเลยไฟหน้าเนี่ยคือจะมาเป็น แอล อี ดี นะครับมาพร้อมด้วยบาร์ที่เป็นโทนสีขาวนะครับจะไม่เหมือนตัวก่อนเลย อีกจุดหนึ่งนะครับดิสเบรกนะครับด้านหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นดิสเบรกนะครับส่วนด้านหลังตัวนี้ก็ยังจะเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมครับคือมาตรฐานของรถจักรยานไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าด้านหน้าจะเป็นดิสด้านหลังจะเป็นดรัมแต่รุ่นนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว Y box ตัวนั้นจะมีดิสเบรกหน้าหลังแต่ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ control ผ่านแอปผ่านอะไรได้แบบ full set เลยเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคันของ Honda ก็จะมีตัวชาร์จแบตนะครับจะมีตัวชาร์จแบตเนาะแล้วคืออยู่เป็นช่องวางแก้วแล้วก็มีที่ชาร์จแบตรุ่นนี้ไม่ต้องติดเพิ่มนะมาจากโรงงานเลย แล้วก็ที่แขวนของทุกคันจะมีให้นะครับกระจกความปลอดภัยมีให้ครบนะครับแล้วก็หน้าจอมีเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี ตัวจอใหญ่เลย อีกจุดหนึ่งนะครับแต่ มีให้นะครับเสียงน่ารักมาก ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันดีกว่าฝั่งนี้นะครับก็คือคำว่าตัว P เนี่ย P ก็คือ parking เมื่อเรากด P มันก็เหมือนรถยนต์เลยเหมือนกันทุกคันนะครับ เมื่อเรากด P ปุ๊บก็คือรถจะเข้าโหมด K P P ก็จะบิดไปไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งแล้วรุ่นนี้มี safety ที่ขาตั้งเนาะในเมื่อเนี่ยครับสัญลักษณ์นี้ขึ้นอยู่แปลว่าขาตั้งยังอยู่รถก็จะไม่สามารถขับไปได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนี่นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวเปิดปิดคือเราไม่ต้องใช้ เอ็น เอฟ ซี ปิดนะครับเราใช้ตรงนี้ปิดได้เลย อ่าเขาก็จะดับเลยนะครับ ไม่ต้องเอา เอ็น เอฟ ซี มานั่งจิ้มอีกทีเนาะแล้วล้อนะครับคันของอ่าที่เป็น Honda นะครับจะให้ล้อเป็นมาตรฐานคือขอบ สิบ นะครับขอบ สิบ นิ้วนะครับหน้าหลัง สิบ นิ้วด้านหลังเป็น hub motor นะครับทุกอันเหมือนกันหมดยังไม่มี mid drive ออกมาเนาะถ้าเกิดใครอยากได้ mid drive ต้องทำเองนะครับรุ่นนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็การรับประกันจากเรานะครับหนึ่งปีเต็มก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างอุปกรณ์ส่วนควบไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ทุกอย่างอะไรเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใน หนึ่ง ปีเนี่ยอยู่ในความรับประกันของเราหมดนะครับฉะนั้นอย่างที่ผมเคยบอกครับซื้อรถแบรนด์ทั้งทีการรับประกันหลังการขายเรื่องสำคัญนะครับซื้อที่เราสบายใจได้เลยครับคือเรามีร้านที่แน่นอนนะครับแล้วก็มีตัวตนที่แน่นอนนะครับด้วยประสบการณ์ที่เราขายมานะครับอะไรไม่ต้องห่วงนะครับเรามีตัวแทนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเพื่อเราเป็นตัวแทน Honda อยู่ฝั่งโน้นฉะนั้นขาดเหลืออะไรเราออเดอร์ให้ลูกค้าได้หมดแล้วก็สิทธิพิเศษเวลาลูกค้าซื้อรถที่เรานะครับหลังจากแบตเตอรี่เนี่ยหนึ่งปีใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นไปอาจจะเป็นปี สอง ปี สาม ปีแบตเตอรี่ลูกค้าเสื่อมนะครับเราก็จะสามารถออเดอร์ให้ลูกค้าในราคาที่ไม่บวกเพิ่มเลยนะครับก็คือราคามาเท่าไหร่เราให้ลูกค้าไปราคานั้นเลยไม่มีการบวกเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อมีเกิดการเสียหายหลังจากหมดการรับประกันนะครับทุกอย่างเป็นราคาที่ไม่มีบวกเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีการซื้อรถที่ NJ EV Bike นะครับทุกอย่างการรับประกันหลังการขายการบริการหลังการขายที่แน่นอน มีตัวตนไม่ต้องกลัวหนีหายนะครับใครสนใจก็ติดต่อร้าน NJ EV ได้เลยนะครับราคานะครับอย่างที่ผมบอกเริ่มต้น สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีบัตรเครดิตเนาะใครสนใจติดต่อเลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่บางบัวทองนะครับมีบริการนะคือยันรถยนต์ยันจักรยานไฟฟ้าอ้อย้ำกันอีกครั้งนะครับจักรยานไฟฟ้าเนี่ยไม่แนะนำให้ขับบนถนนใหญ่นะครับมันเป็นจักรยานเราใช้ให้มันเป็นจักรยานนะครับจักรยานไฟฟ้าเหมาะสำหรับการใช้ในซอยใช้ในหมู่บ้านใช้ไปซื้อของต่างๆนะครับไม่แนะนำให้ขับบนถนนใหญ่นะครับเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเล็กอย่างหนึ่งจักรยานไฟฟ้าเขาไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับนี่คือสาเหตุที่เราเน้นย้ำกันทุกทีว่าเราไม่แนะนำให้ไปขับบนถนนใหญ่กับรวมกับรถที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็ใครอยากได้รถไฟฟ้าที่สามารถจดทะเบียนได้นะครับทางเราก็มีนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ AJ นะครับสนใจติดต่อเราได้เหมือนกันครับเรามีจำหน่ายทั้งจักรยานไฟฟ้า Honda และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนได้ของ AJ นะครับใครสนใจติดต่อร้าน NJ EV ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนสวัสดีครับ